สวัสดีค่ะ ช่องผ้าทอสุโขทัยมาแล้วนะคะ จากร้านบานเย็นผ้าทอนะคะ ร้านเราส่วนใหญ่จะ นำเสนอซิ่นที่เป็นของท้องถิ่นนะคะ เป็นซิ่นตีนจกซิ่นตั้งแต่ราคาถูกจนถึงราคาแพงนะคะ อยู่ที่ชิ้นงานนะคะว่าจะเป็นชิ้นงานชิ้นไหน วันนี้เรามาให้ชมชิ้นงานที่อลังการที่สุดนะคะ ราคาก็สูงที่สุดนะคะ สูงมากๆในร้านนี้นะคะ อาจจะมีสูงกว่านี้นะคะ ก็เป็นชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้านะคะ ที่รอคอยมานาน เกือบ3 เดือนนะคะ ชิ้นนี้คือเป็นซิ่นเกี๊ยะดอกนะคะ แล้วก็เป็นงานไหม เป็นงานไหมนะคะ เป็นงานไหมแท้ เป็นเกี๊ยะดอก ทำไมต้องเกี๊ยะดอก เพราะว่า เราทำดอกข้างล่างเป็นเชิง ลายมน16นะคะ อันนี้เป็นชิ้นงานที่เป็นงานไหมนะคะ แล้วก็ฝีมือ เนียบมาก จะบอกยังไงว่าฝีมือเป๊ะมากนะคะ โดยเฉพาะงานที่เราทำตรงนี้เนี่ยนะคะ อันนี้เป็นชิ้นงาน ไหมแท้ เส้นไหมแท้นะคะ เส้นไหมแท้ นะคะ ทำลายดอกโบราณ คือลายมน16นะคะ เป็นหนึ่งใน9ลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยวสุโขทัยนะคะ แต่อันนี้เป็นเพียงลายเดียวนะคะ แต่ที่ เป็นไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือเป็นงานที่เราทำทั้งผืน ไม่ใช่เกี้ยนกนะคะ เขาเรียกว่าเกี้ยดอก เกี้ยดอกก็คือลายดอกของเชิงตีนจกนั่นคือลายมน16 คือลายตัวนี้นะคะ มีความเงางามแค่ไหนนะคะ ลองชมดูนะคะว่า โดยปกติถ้าเป็นเชิงตีนจก ก็จะอยู่ในประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่เราทำ ทั้งผืน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเชิงเนี่ยเราทำเป็นเดือนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราต้องมาทำตัวซิ่นให้เหมือนตรงเชิง เพราะว่าเราอยากได้ลายดอกตรงเชิงทั้งผืนนี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะ ต้องมาทำตรงนี้อีกนะ จุดเด่นของเขาต้องมาทำตรงนี้อีกนะคะ ก็จะเป็นลายเชิงทั้งหมด นะคะ ลายเชิงทั้งหมดนี่เห็นไหมคะ ก็เชิงอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็น <coughs> ลายดอกทั้งหมด วันนี้เลยมีความ โดดเด่นของเชิงนะคะ อันนี้เป็นงานสั่งทำของลูกค้า ที่เขาจะเป็นแม่งาน ในงานมงคลสมรสของลูกสาวนะคะ ก็คือเขาอยากได้ผืนที่อลังการที่สุดนะคะ เราจัดให้ได้ แต่ต้องใช้ระยะเวลาให้เวลาเรานิดนะคะ ให้เวลาเรานิดหนึ่งนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ นานมากราคาก็สูง แต่ว่าฝีมือเนี่ยเฉพาะเชิงเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะ เฉพาะเชิงเนี่ยก็กินขาดแล้วนะคะ งานเป๊ะมากนะคะ เป็นงานไหมนะคะ เป็นงานเส้นไหมนะคะ ล้วงลายเส้นต่อเส้นนะคะ เพราะฉะนั้นความอลังการความสวยงามมันมีพร้อมอยู่แล้วนะคะ นี่นะคะ คืองานเขาเนี่ยโอ้โห บอก ให้ได้เลยนะคะ หาฝีมือเทียบยากมากเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ฝีมือเขาเนี่ย พูดกันง่ายๆว่ามีความเป็นระเบียบ มีความปราณีต ไม่ว่าจะเป็นการ เล่นลวดลายเล่นสีสัน เห็นไหมคะ การล้วงลายเหมือนการพิมพ์ลายเลยนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการใช้ขนเม่น ล้วงลายขึ้นลงของเส้นไหม สีต่างๆจนขึ้นเป็นลวดลายได้ประมาณนี้นะคะ ทุกอย่าง ทุกอนูของเส้นไหมก็จะโดดเด่นนะคะ แล้วก็มีงาน เดินเส้น ตรงหัวเอวซิ่นเนี่ยนะคะ ประมาณนี้นะคะ มีความงดงาม มีความอลังการ มีความเด่นชัด ความคมของเส้น ทุกอย่างเลยนะคะ คือเราคัดคนทำด้วยนะคะ ว่าคนทำต้อง ฝีมือเนียบขนาดไหนดูนะคะแม้กระทั่ง อันนี้เป็นเชิง อันนี้เป็นสีส้มอิฐนะคะ ที่ลูกค้าสั่งนะคะ มีความงดงามขนาดไหนนะคะ ดูสิคะเราจะให้ดูรายละเอียดอีกครั้งนะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ 25,000 บาท แต่ผืนนี้ คือลูกค้าสั่งนะคะ เอามาให้ชมความสวยงามนะคะ ถ้าสั่งเราทำต้องให้เวลาเราทำด้วยนะคะ อยากได้ชิ้นงานที่เป็นผลงานของ สุโขทัยจริงๆ ก็นี่แหละค่ะ แท้ๆ แต่มีความเป็นไหมนะคะ ถ้าฝ้ายก็จะถูกลงกว่านี้ แต่ความเงางามยังไม่เด่นชัดเท่ากับงานไหมนะคะ งานไหมจะมีความเด่นชัดมาก นะคะผืนเดียวเนี่ย นี่นะคะ ถ้าลูกค้ายอมจ่ายลูกค้าก็ได้ความอลังการของ ชิ้นงานไปนะคะ ที่สุดของงานโบราณของสุโขทัยนะคะ อันนี้คือลูกค้า request มานะคะ อันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะคะ เป็นชิ้นงานโบราณ9ลายโบราณนะคะ เมื่อกี้เป็นลายนี้นะคะ ลายเดียวนะคะ เป็น ซิ่นเกี๊ยะนะคะ อันนี้ก็เป็นซิ่นเกี๊ยะ เป็น9ลายนะคะ เป็น9ลายโบราณที่ นักสะสมซิ่นต้องการอยากจะครอบครองนะคะ ตัวนี้ก็ครอบครองได้นะคะ มีลายโบราณถึง9ลายนะคะ ลายโบราณถึง9ลาย โดยปกติเราจะได้ทีละลายลายอย่างนี้นะคะ เป็นเชิงทีละลายนะคะ แต่ตัวนี้ก็เป็นงานชิ้นใหม่เหมือนกันนะคะ เป็นสีน้ำเงินนะคะ เหมือนได้ใส่ซิ่น9ผืนเหมือนกันนะคะ ผืนนี้ นะคะ ผืนนี้ราคาก็จะอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะ ก็จะเป็นซิ่นเกี๊ยะที่ไม่ใช่ลายดอกนะคะ เป็นลายลวดลายที่เป็นงานฝีมือเหมือนกัน แต่ ก็จะทำไวกว่าเมื่อผืนเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าเชิงดอกนี่นะคะ นี่นะคะ9ลาย มีความโดดเด่นของเชิง นะคะ อันนี้จะใส่มุมไหนก็เป็น9ลายหมดเลย นะคะ จะใส่มุมไหนก็เป็นเห็นชัดเลยนะคะ ว่าเป็นงานโบราณ ท่านใดที่ชอบสะสมงานโบราณของจังหวัดสุโขทัย อันนี้ที่สุดของที่สุดของงานซิ่นนะคะ งานตีนจกบ้านหาดเสี้ยวนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นงานไหมนะคะ ก็จะมีความ เงา มีความ เงางามของ ลายดอกนะคะ ได้ชัดเจนนะคะ เหมือนได้ใส่ซิ่น9ผืนนะคะ ตัวนี้เราจะเรียงดอกให้นะคะ เหมือนได้ใส่ซิ่น9ผืนเลยนะคะ สวยงามมากนะคะ หรือว่าท่านจะสั่งทำเป็น9ลายแบบนี้ แล้วไม่ใส่นะคะ เราเอาไปใส่กรอบเพื่อประดับว่าเป็น ก็เรียกว่าตีนจก9ลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยวของจังหวัดสุโขทัย ก็จะเอาไปสะสมก็ได้นะคะสำหรับ นักสะสมนะคะ ก็สั่งเราทำได้นะคะ ให้เวลาเราสัก 1-2 เดือนนะคะ เราก็จะทำให้ ทุกวันนี้ก็จะมีบางเจ้าที่สั่งทำนะคะ ท่านใดอยากได้แต่ตีนจกแบบนี้เราก็ทำให้1ผืนนะคะ ที่ไม่เป็นตัวซิ่นเราก็ทำให้ได้นะคะ จะเอาไปผสมผสานหรือจะเอาไปใส่กรอบนะคะ เอาไปโชว์ในที่โรงแรมหรืออะไรนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นชิ้นงาน สำคัญของที่นี่เลยนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังในงานเก้าลายโบราณของบ้านหาดเสี้ยวจังหวัดสุโขทัยนะคะ ถ้าพูดถึงจังหวัดสุโขทัยก็ต้องนึกถึงอะไรที่มันอลังการยิ่งใหญ่ก็คือตัวนี้แหละค่ะ นะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามมาตามเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ด้านล่างได้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้ก็คงจะมี ความสวยงามได้เท่านี้นะคะ ถ้าสนใจผืนไหนหรือว่าอยากจะ สั่งทำผืนไหน ถ้าเป็นงานชิ้นอย่างนี้ต้องคุยกันก่อนนะคะ ต้องมาตกลงราคากันก่อน เพราะงานทุกชิ้นเนี่ย เราจะมีคนนะคะ เราเลือกคนที่ฝีมือเป๊ะๆที่มันออกหน้าออกตาที่ไม่ เขาเรียกไม่อายเขานะคะ ชิ้นงานจะต้อง ฝีมือจะต้อง อวดเขาได้นะคะ เราก็จะเลือกเฟ้นให้นะคะ ก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ติดตามกันคลิปต่อๆไปนะคะ กดติดตามตัวหนังสือสีแดงๆใต้คลิปนะคะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ